皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่สุก็จะพาน้องๆเนาะมานับการนับเดือนนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นการนับปีนะคะ จากครั้งที่แล้วเนาะเราก็ได้เรียนการนับวันที่แล้วก็วันในรอบสัปดาห์ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาต่อการนับเดือนนะคะ แล้วก็การนับปี ทีนี้มาดูการนับเดือนก่อนเนาะ การนับเดือนเนี่ยก็คือเอาตัวเลขนะคะมาบวกกับกัตสึนะคะ ก็จะเป็นการนับเดือนได้แล้วนะคะ แต่ก็จะมีเดือน 4 กับเดือน 9 เนาะที่น้องๆอะค่ะจะต้องจำเพิ่มเนาะ เดือน 4 ปกติเราจะออกเป็นย่งใช่ไหมคะ แต่เดือน 4 ในการนับเดือนจะออกเป็นชิ แล้วก็บวกกัตสึนะคะ เหมือนตัวที่ไฮไลท์เลยนะคะ เดือนเมษา เดือนกันยานะคะ เดือน 9 ปกติเราจะออกเป็นคิวใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยในการนับเดือนก็จะออกเป็นคุ แล้วก็บวกกับกัตสึนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็มาเริ่มนับกันเลยเนาะ เดือนมกราก่อนนะคะ เดือน 1 ก็เป็นอิจิกัตสึนะคะ อิจิกัตสึ เดือน 2 นะคะ ก็เป็นนิกัตสึ นิกัตสึ เดือน 3 ซังกัตสึ ซังกัตสึ เดือน 4 ชิกัตสึ ชิกัตสึ เดือน 5 โกกัตสึ โกกัตสึ เดือน 6 โรคุกัตสึ โรคุกัตสึ ต่อไปนะคะเป็นเดือน 7 เนาะ กรกฎาคมนะคะ ก็เป็นชิจิกัตสึ ชิจิกัตสึ เดือนสิงหานะคะ ก็เป็นฮาจิกัตสึ ฮาจิกัตสึ เดือน 9 คุกัตสึ คุกัตสึ เดือน 10 นะคะ ก็เป็นจูกัตสึ จูกัตสึ เดือน 11 นะคะ ก็เป็นจูอิจิกัตสึ จูอิจิกัตสึ เดือน 12 นะคะ เดือนสุดท้ายเนาะ ก็เป็นจูนิกัตสึ จูนิกัตสึ เดือนอะไรก็เป็นนัน ใส่นันเข้าไปข้างหน้า แล้วก็บวกด้วยกัตสึนะคะ ก็จะเป็นนันกัตสึนั่นเองนะคะ นันกัตสึ อีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวพี่สุก็จะนับตั้งแต่มกราคมจนถึงธันวานะคะ โดยที่ไม่ได้แบบแปลภาษาไทยให้เนาะ ให้ อิคิมาโช อิจิกัตสึ นิกัตสึ ซังกัตสึ ชิกัตสึ โกกัตสึ โรคุกัตสึ ชิจิกัตสึ ฮาจิกัตสึ คุกัตสึ จูกัตสึ จูอิจิกัตสึ จูนิกัตสึ แล้วก็เดือนอะไร นันกัตสึนะคะ ต่อไปก็เป็นการนับปีนะคะ การนับปีเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะมีอยู่2แบบ ในแบบแรกข้อที่1นะคะ นับตามปีศักราชของญี่ปุ่น ซึ่งก็มันก็จะเปลี่ยนไปตามรัชสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดินะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นปีเรวะนะคะ มาดูตัวอย่างก่อนเนาะ เหมือนเฮเซซังจูนิงนะคะ ก็จะแปลว่าปีเฮเซที่ 30 ต่อไปปีเรวะที่ 5 ก็จะเป็นเรวะโกนิง อันนี้ก็คือการ นับตามปีศักราชเนาะ ปีศักราชของญี่ปุ่นนั่นเอง ต่อไปข้อที่2นะคะ การนับปีคริสต์ศักราชนะคะ ก็เหมือนเอาตัวเลขเลขปีนะคะ เลขปีเนาะ เหมือน 2024 เอาไว้ด้านหน้า บวกด้วย1นั่นเอง เหมือน ในตัวอย่างเนาะ ก็คือ 2024 นะคะ ก็จะเป็นนิเซงนิจูยงเนงนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ในการบอกวันเดือนปีเนี่ย ก็จะเรียงลำดับจากหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยเล็กนะคะ ซึ่งจะเป็นปีก่อน แล้วก็เดือน แล้วก็เป็นวันนะคะ เหมือนในตัวอย่างเนี่ย เขาบอกว่าวันที่ในนี้เขียนผิดเนาะ ก็คือวันที่ 18 นะคะ วันที่ 18 เดือนพฤษภานะคะ ปี 2024 ก็จะเป็นนิเซงนิจูยงเนง โกกัสึ จูฮาจินิจิ อีกรอบหนึ่งนะคะ 2024 เนาะ นิเซงนิจูยงเนง โกกัสึ จูฮาจินิจิ ก็ประมาณนี้นะคะ อ๋อแล้วพี่สุนะคะ ตอนนี้พี่สุก็เปิดรับ สอน ตัวต่อตัวเนาะ ถ้าน้องๆนะคะ สนใจเรียนเนาะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจได้นะคะเรียนภาษาญี่ปุ่น สุกิเซนเซนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้านะคะ จากมาตาเน